สวัสดีครับผมเชฟมุกไฟ สุดจัดจริงๆครับ กับเจ้า Schecter Floyd Rose ตัวนี้นะครับ มี sustainer ในตัวด้วยนะครับอ่ะมาอธิบายคุณสมบัติมันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือบอกได้เลยว่าโคตรดี <laughs> โคตรดีแล้วที่สำคัญคือ JUMBOH GUITAR FIRE setup นะครับ setup เปลี่ยนสาย Elixir ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนะก็คันโยกดีมากนะครับ บอกได้เลยโยกเนี่ยไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ fingerboard นะครับโอ้โหเป็นเขาเรียกว่า ดีมากๆนะครับนะอันนี้ลูกพี่เขาทำมาใหม่ด้วยไม่แน่ใจเนาะนะครับ มีค้างคาวด้วยแล้วมี inlay ด้วยนะครับนี่ครับมี dot มีอะไรด้วยเนาะแล้วก็ทำมาได้ดี เสียง clean ก็ดีนะใช้ได้เลยนะที่สำคัญคือมันเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้เนี่ยมันผมไม่แน่ใจสเปคนะมันยาวมาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ sustain มันยาวมาก sustain ดีมาก เนี่ยในเรื่องคอร์ดนะเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วบวกด้วยปิกอัพโอ้โหเนี่ย EMG คุณไม่ต้องห่วงนะ คือพวกนี้เขาผลิตมาเพื่อกีตาร์เพื่อ sustain อยู่แล้ว คือพวก sustain มันยาวอยู่แล้วค้างยาวเลย แล้วยิ่งกดปุ่ม boost นี่นะ เห็นไหม พอคุณกดปุ่ม boost เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันช่วยในเรื่องของอะไร sustainer มันช่วย ในคลื่นของความสั่น มันทำให้กีตาร์เนี่ยสั่นไปทั้งตัวเลยนะครับคุณ ในกีตาร์เราธรรมดานะครับ แต่กดปุ่มเนี้ย ยิ่งกดสายด้วยนะ โอ้โห สั่นเนี่ยนะ เนี่ยมันสั่นไปทั้งตัวเลย มันทำให้เสียงค้างยาว อันนี้คือเสียง clean นะ เสียง clean แต่ดู sustain เห็นไหม เห็นไหมครับ มันช่วยของในเรื่องของ sustain ยิ่งเวลาคุณจะกดเสียงโซโล่ จนกว่าถ่านจะหมดนะครับมันถึงจะหยุดนะครับผมบอกได้เลยครับยาวมากๆคือตัวกีตาร์เนี่ยนะครับ ออกแบบมาก็ดีมาอยู่แล้วเพราะเรื่องของ sustain เนี่ย อันนี้คือ sustain ของมันคือมันยาวมาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็คอนะครับ เป็น shape ที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนิ้วผมเล็กๆนะนิ้วผมไม่ได้ใหญ่อะไรแต่ว่า เล่นง่าย นะครับเล่นง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ setup เปลี่ยนสาย Elixir ใหม่หมดเลยนะคอคือเล่นง่ายนะรูปทรงถือว่าดีเลยนะครับเอาอยู่ทุกแนว นะครับผมบอกได้เลยเสียง clean ก็ได้นะเสียง clean ก็ เสียง clean ผมว่าสบายๆเลย นะครับอันนี้เป็นแก๊กผสม ครับ เสียง clean ตัวล่าง ถ้าสายเพี้ยนต้องขออภัยหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่เลยแล้วก็รีบนวดแล้วก็รีบอัดเลย ข้างบน เห็นไหมครับคือใช้งานได้จริงแบบทุกแก๊กเลย นี่ถ้าปรับดีๆเล่นหมอลำได้สบายๆเลย <laughs> อันนี้ก็แบบว่า อันนี้ก็แบบว่า OD คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็เป็นพวก sustainer นะครับ เห็นไหมอันนี้คือมันจะมีอยู่2แก๊กนะครับ 3นะครับ3แก๊กไม่ใช่2แก๊กต้องขออภัย3แก๊กนะครับแก๊กแรกนะครับก็คือเป็น sustainer ของโน้ตของตัวมันเลย อันที่2นะครับก็จะเป็นแบบว่า octave นะครับอันที่3ก็จะเป็น double octave ก็คือจะแหลมเลย เห็นไหมครับ สามารถจะเลือก octave ได้ด้วยตรงนี้นะครับหูคือดีมากๆนะครับให้มาคือโคตรคุ้มอ่ะผมบอกได้เลยนะเป็นกีตาร์ที่แบบว่า คือคุณเอาไปเล่นเองก็คุ้มอ่ะก็คุ้มอ่ะนะ คือเล่นมันมือมานี่ยิงเสียงแตกได้ไม่ต้องห่วงเลยนะสบายสบายมือเลย เห็นไหม มี sustainer ก็ดีเหมือนกันนะเอาไว้แบบว่าเล่นแบบคือ แบบยาวๆลากเสียงยาวๆเหมือนพวก Steve Vai อ่ะนะครับเหมือน อันนี้คือโน้ตเดียวนะฮะ ดีดทีเดียวเห็นไหมครับไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหม อันนี้เป็นผลของ sustainer <laughs> โคตรยาวอะนะครับ ใส่ sustainer ไว้มันมีแบบลูกเล่นมีอะไรแบบดีนะครับแล้วแบบ ผมชอบคอนะจะเป็น neck to body เลยนะครับก็คือ neck to ก็คือต่อเข้ามาแบบ ไม่ต้องตัดตรงนี้เลยนะครับก็คือต่อยาวเลยนะครับโอ้โหคืองานดีอันนี้งานเกาหลีเลยนะครับงานเนี้ยบดีมากๆบอกได้เลยครับ โคตรดีอะนะครับ งานเกาหลีก็แน่นอนครับมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับนะความเนียบนะครับความเนียบของสีหรือว่าการประกอบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ากีตาร์เนี่ย ดีเลยใช้ได้นะครับอ่ะโอเคใคร ที่ดูแล้วเกิดกิเลสก็ มาจัดกันได้เลยนะครับหรือว่าจะให้ผมรีวิวเสียงอะไรยังไงก็บอกกันได้กันนะครับ อ่ะโอเคจัดไปครับ